พอเวลาเราจับมือนบีบอกไว้เลยในหะดีษชัดเจนว่าบาปมันจะร่วงไปจนกว่าเราจะปล่อยมือกันใช่ไหมฮะ โควิดก็มาอะไรก็มาอย่างนี้เท่ากับว่าเรายังสลามได้อย่างที่เราเคยเรียนยกมือให้สัญลักษณ์แต่อย่างนี้เราก็เท่ากับเราไม่ได้ผลบุญในเรื่องของลดบาปตรงนี้ใช่ไหมฮะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัดวัลลอฮุตะอาลาอาลัม ในบางกรณีในบางสถานการณ์การให้สลามเนี่ยคือการให้สลามเนี่ยมันไม่ได้มีข้อจำกัดหรือเงื่อนไขว่าจะต้องให้เฉพาะตอนนั้นตอนนี้เปล่ามันมีข้อจำกัดอยู่เพียงแค่บางโอกาสเท่านั้นเช่นขณะอยู่ใน ห้องน้ำหรืออะไรแบบนี้ที่เรายังไม่สลาม
ครับ
แต่ว่าการจับสัมผัสมือเนี่ยนะครับมันมีทั้งโอกาสที่ส่งเสริมให้จับสัมผัสและ ส่งเสริมไม่ให้จับไม่ให้สัมผัส
ครับ
คือมันมีทั้งสองอย่างนั้นในสถานการณ์ปกติส่งเสริมให้จับให้สัมผัสมือกัน
อืม
ให้สวมกอดกันแต่ในสถานการณ์ไม่ปกติเช่นมีการระบาดแล้วก็ส่งเสริมให้ไม่จับ
ครับ ครับ
การไม่จับได้ผลบุญ
อืม
แต่การจับเนี่ยเป็นเท่ากับเป็นการเสี่ยงเกรงว่าอาจจะไม่ได้ผลบุญหรืออาจจะนำไปสู่สิ่งที่เป็นเรื่องมักกะโรเสียด้วยซ้ำ
ครับ
ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีบางครั้งที่ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการให้สัตยาบันจะต้องมีการจับสัมผัสมือ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
แต่ว่าผู้ที่จะจับสัมผัสมือนะครับเช่นเป็นผู้หญิงก็จับสัมผัสมือไม่ได้นะหรือเช่นคนที่เราจะจับสัมผัสมือด้วยเนี่ยเป็นโรคที่สามารถระบาดติดต่อกันได้
อืม
นะครับเช่นในเหตุการณ์ที่เกิดกับท่านรอซูลก็คือผู้ที่จะมาจับสัมผัสมือด้วยนะเป็น โรคเรื้อนนะโรคเรื้อน ในลักษณะของการเป็นโรคผิวหนังนะเป็นโรคผิวหนังอย่างหนึ่งซึ่งสามารถติดต่อกันได้โดยการสัมผัส
ครับ
นะโดยการสัมผัสฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็บอกว่า
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ไม่ต้องออกมาให้อยู่ให้ท่านอยู่ของท่านตรงนั้นนั่นแหละนะครับไม่ต้องสัมผัสมือ นะครับฉะนั้นในสถานการณ์แบบนี้อุลามะเขาเอาไปเปรียบในกรณีที่ถ้าจับสัมผัสมือแล้วนะมันทำให้เกิดการรับเชื้อการติดเชื้อโควิดหรือโรคอื่นๆก็แล้วแต่ จึงไม่ต้องจับไม่ต้องสัมผัสนะครับให้กล่าวสลามเพียงอย่างเดียวเท่านั้น